เคล็ดลับโปรโมทสินค้า High-Ticket สำหรับคนไทย อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ใช้แล้วใช้ได้ผลของตัวเองอะค่ะ ก็แนะนำให้คุณจดโน้ตนิดนึง แล้วก็ลงมือทำค่ะ อันนี้ก็ทีนี้เคล็ดลับโปรโมทสินค้าไทยสินค้า High-Ticket สำหรับคนไทยนี่หมายถึงสินค้ารวมถึงสินค้าของตัวเองของคุณเองก็สินค้าของคนอื่นด้วยค่ะ ก็มีตัวอย่างก็จะมีเป็นสินค้าดิจิทัลเป็นขายคอร์สออนไลน์สินค้าดิจิทัลเป็น e-book planner ทีนี้หากว่าคุณจะขายสินค้า e-commerce ที่เป็น physical products ก็สามารถที่จะใช้เคล็ดลับเดียวกันได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าถ้าเป็น digital product เนี่ย profit margin กำไรก็จะได้เยอะกว่าค่ะ อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คนนี้ที่เขาชำระเงินผ่านบัตรเครดิตคุณก็ต้อง จ่ายค่าธรรมเนียม ขึ้นอยู่แต่ละประเทศนะบางทีก็ สามเปอร์เซ็นต์บางทีก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือคิดไป สามถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์หากว่าเขาชำเงินผ่านธนาคารโอนเงินผ่าน internet banking ก็แน่นอนว่ากำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้หลากหลายวิธีค่ะ แพลตฟอร์ม ก็ ทีนี้ ที่แพลตฟอร์มที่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 เราจะใช้เนี่ย ก็คือเราไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ ทีนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ย ที่สอนกันก็คือจะอันนี้เป็นแพลตฟอร์มอื่นใช่ไหมเราพยายามที่ให้ลูกค้าที่หาเราเจอจากแพลตฟอร์มอื่นอะมาอยู่ในระบบอีเมลของเราก็คือเก็บอีเมลลูกค้าเราจะได้ควบคุม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือหากคุณมีอีเมลมีอีเมล list ไม่มีใครสามารถที่จะ แย่งก็คือเอาไปจากคุณได้ค่ะคุณก็มีอำนาจในการตัดสินใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่น YouTube Facebook ไอ จี TikTok หรือว่าเป็น Read Write สำหรับเขียนบทความ ก็ไม่สามารถที่จะหรือว่าฝากขายอีบุ๊กประมาณนี้ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเก็บอีเมลไม่ว่าคุณจะโปรโมท ทำ Content Marketing ที่แพลตฟอร์มไหนให้เก็บอีเมลลูกค้านี่มีความสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ ที่ได้ผลของตัวเองก็คือ YouTube แล้วก็อีเมล แล้วก็ ถ้าหากว่าคุณเลือกทำแพลตฟอร์มไหนจะต้องทำได้อย่างสม่ำเสมอค่ะเนื้อหาที่มีประโยชน์นะคะ เรียนแล้วคนที่คุณติดตามสามารถนำไปใช้ได้ทันทีก็ส่วนใหญ่ก็แยกเป็นประหยัดเวลาทำเงินมากขึ้นเรื่องของสุขภาพประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของ Facebook Group ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะแต่ว่าก็ทุก สองสาม เดือนเข้าไปเก็บอีเมล ทีนี้เวลาก่อนที่เขาจะร่วมกลุ่ม Facebook ของคุณเนี่ย ถามอ่าก็คือคุณจะต้องมีของแจกฟรีก็ถามเขาว่าคุณสนใจ สนใจของแจกฟรีไหมก็ของแจกฟรีก็อย่าลืมว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับตลาดของคุณนะคะ คุณจะทำต้องทำ landing page ก็ต้อง set up ตรง landing page ก่อนนะคะ ถึงจะใช้วิธีเก็บอีเมลได้ ทีนี้เมื่อลูกค้าเขา บางก็คือจากสถิติของตัวเองนะคะ ก็มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเวลาหากคุณทำ landing page squeeze page เนี่ย คือยากก็คือไม่ง่ายเลยที่จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งร้อย คนที่เขาสมัครที่ที่เขาเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ขอร่วมเข้าร่วมกลุ่ม Facebook มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ให้อีเมลก็คือสูงมากค่ะ ทีนี้ก็สามารถที่ทำ ไอ จี TikTok ถ้าหากว่าคุณทำ YouTube เอ่อก็คือไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนก็จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ หรือว่าจะเขียนบทความที่เว็บไซต์ Read อะไรเป็นเว็บไซต์ของไทย ทีนี้ที่ของตัวเองที่ได้ผลอีกอันหนึ่งอันนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีใครก็คืออมีลูกค้าที่เขาให้เป็น coaching หนึ่งต่อหนึ่งนะคะเขาจ่าย สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ถามเขาว่าเจอเมย์ได้ไงเขาบอกว่าเจอที่อีบุ๊กแจกฟรี ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ที่ที่ไม่ค่อยมียอดขายจากแพลตฟอร์มนั้นนะคะ ก็ค่อนข้างแปลกใจก็หากว่าเป็นไปได้ก็คุณสามารถที่จะทำ Face อีบุ๊กทั้งฟรีและไม่ฟรีได้เลยนะคะ แล้วก็ ก็ ทำอีบุ๊กก็เขียนง่ายก็ใช้ Word document แล้วก็ convert เป็น พี ดี เอฟ มานี้ แล้วก็ อันนี้กรณีนี้ก็จะมี Live Workshop สำหรับคนที่อยู่เมืองไทย คุณสามารถจะคิดราคา ห้า หลักได้โดยไม่ยากเลยค่ะ อันนี้ไม่เคยทำเพราะว่าไม่ได้อยู่เมืองไทย แล้ว virtual events อันนี้เห็นคนอื่นเขาทำโดยเฉพาะช่วงโควิด อันนี้ก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันที่แบบจ่ายเงินเป็น virtual events แบบเป็นเรื่องเป็นราวอีเวนต์หนึ่งวันสองวันก็ยังไม่เคยทำแต่ว่าคนอื่นเขาทำแล้วได้ผล Mastermind อันนี้ตัวเองยังไม่เคยทำแต่ว่าคุณสามารถที่จะคิดราคาสูงได้เพราะ Mastermind ส่วนใหญ่จะกะจำกัดว่าอ๋อสิบคนยี่สิบคนเรียนทางซูมประมาณนี้ค่ะ Coaching หนึ่งต่อหนึ่งอันนี้ทำอยู่ค่ะแต่ว่าจะ จะจะลดจำนวนเนี่ยก็คือจะจำกัดจำนวนนักเรียนคือไม่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ที่แลกทำเงินแลกกับเวลาประมาณนั้นนะคะก็ ราคาหนึ่งต่อหนึ่งของเมย์ก็ไม่ถูกค่ะก็คือเพื่อที่จะให้ให้อ่าให้คุ้มค่าเพราะว่าเวลาเป็นสิ่งที่เสียไปเราไม่สามารถได้คืนได้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องแบ่งปันเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต้องทำด้วยความสม่ำเสมอ แล้วก็ email marketing ของอันนี้ไทยนะเป็นสถิติของไทยนะของภาษาอังกฤษของตัวเองก็มากกว่ามากกว่าอันนี้มากกว่าอันนี้ค่ะถ้าเป็นของคนไทยก็เรียกว่าไม่ไม่ ดีมากๆนะเพราะว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย ก็คือนี้เป็นสถิติภาษาอังกฤษโดยเฉลี่ยมีคนเปิดอ่านอีเมลของคุณแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแต่ของเมย์นี่มีมากถึง ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีคนที่เขาบอกว่าคนไทยไม่ใช้อีเมลซึ่งไม่เป็นความจริงเลยค่ะพอส่งอีเมลไปปุ๊บรับรองได้ว่าภายในเวลาห้าวินาทีจะต้องมีคนเปิดอ่านอีเมลของเมย์ ก็ต้องสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ค่ะก็คือเนื้อแบ่งเป็นอ่าแบ่งเป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ทำด้วยความสม่ำเสมอก็ประมาณนี้ก็แนะนำให้คุณจดโน้ตนิดนึงก็เป็นหลักการที่ใช้แล้วได้ผลของตัวเองอะค่ะ